ที่นี่นะคะเป็นพระพิฆเนศร้าง เราก็ตั้งจิตอธิษฐานนิ่งๆเพื่อให้องค์พ่อได้ฟังคำอธิษฐานของเราและท่านก็ได้ประทานพรที่เราขอให้สำเร็จเคล็ดลับที่เราจะแบบนำ พรที่เราขอองค์พ่อก็คือเราต้องปิดหูข้างหนึ่งนะจะได้ไม่ออกหูซ้ายหูขวา แล้วก็เดี๋ยว ทางหนูมุสกาก็จะนำความนี้ไปบอกพ่อสำเร็จเร็ว พ่อรับแล้ว สาธุนั่นแหละมันคือความที่พี่เวลาไปไหว้พี่จะเจออะไรที่มันไม่ค่อยเหมือนคนอื่นน่ะในสถานที่ของพระพิฆเนศร้างเนี่ยก็จะมีอีก2ที่ซึ่งเป็นศาลตายายกับต้นตะเคียนนะคะคนลุกยืนอยู่ตรงนี้ก็ลุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปตัวเลขกันก็ขอให้คนที่แบบว่าได้ดูรายการอ่ะและได้เห็นเลขธูปเนี้ย ก็ให้แบบให้มีโชค มาถึงแล้วโอเคที่นี่นะคะเป็นพระพิฆเนศร้างอยู่ที่ตะเคียนเตี้ยบางละมุงเดี๋ยวเราอ่ะเข้าไปไหว้องค์พระพิฆเนศกัน ตรงนี้น่าจะเป็นที่ลอยประทีปนะคะ ถวายองค์พ่อพิฆเนศเพราะว่ามีน้ำด้วย ลอยโคมประทีปให้กับถวายองค์พ่อพิฆเนศดูจากที่เห็นแล้วก็คือเขามีสีเป็นประจำวันเกิดก็คือวันเกิดแต่ละวันก็จะมีเทียนเป็นสีเป็นรูปเป็นรูปเป็นสีแต่ละแบบแล้วก็มาถวายองค์พ่อก็ ฝั่งขวามือ เป็นศาล ปู่พญาคราชซึ่งก็คือปู่พญาคราชก็เป็นบริวารขององค์พ่อพิฆเนศนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้องค์พิฆเนศองค์ใหญ่ ที่เป็นประธานตรงนี้ก่อนเนาะ โอเค งั้นเราก็มาบูชา ของ ที่จะถวายองค์พ่อก่อน มีชุดไหนบ้าง
มีสองแถวแรกนี้59 บาทค่ะ จะมีเป็นสับปะรดกับธัญพืช 9 ชนิดค่ะสองแถวนี้ 99 ค่ะ 99 ก็จะมีหนูถวายเป็นบริวารค่ะ มีสร้อยมุกค่ะสร้อยมุกนำไปคล้องคอให้หนูมูสิกะ
โอเค
แล้วก็ซิบหูหนูขอพร
อ่ะโอเค
ขนมจะเป็นขนมโปรดองค์พ่อโมทกะลาดูค่ะ
พี่เลือกชุดนี้เพราะว่าเป็นสีม่วงสีประจำวันเกิดของตัวเอง
มีเลขธูปเสียงเลขให้ด้านนี้นะ
อ่ะโอเคได้ค่ะเราก็หยิบไปหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวเราไปจุดดูกันนะว่าได้เลขอะไรเผื่อว่าคนที่ติดตามจะได้โชคจากเรา เคล็ดลับของพี่นะคะก่อนที่เราจะขอพรองค์พ่อพิฆเนศ พี่ก็จะเดินก่อนวน3รอบแล้วก็ท่องอมกำกันตปฏิยนมหะไปด้วยแล้วก็ค่อยมาขอพร ตอนนี้เราก็เดิน วนครบ3รอบแล้ว แล้วเราก็จะมาขอพรองค์พ่อพิฆเนศนะคะ อยู่ต่อเบื้องหน้าองค์พ่อพิฆเนศซึ่งท่านก็มอง ลงมาที่เรา เราก็ตั้งจิตอธิษฐานนิ่งๆ เพื่อให้องค์พ่อได้ฟังคำอธิษฐานของเรา และท่านก็ได้ประทานพรที่เราขอให้สำเร็จโอเคค่ะ พี่อธิษฐานในใจนะ เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าถ้าอธิษฐานในใจอ่ะท่านจะ เหมือนเราจิตเรานิ่งอ่ะแล้วท่านจะรับรู้ในสิ่งที่เราขออ่ะแล้ว วันนี้มาคือโชคดีว่าก็คือคนน้อยและสมาธิพี่ก็จะได้นะที่พี่คิดอย่างนี้โอเคเราก็ถวายแล้วเดี๋ยวเราเอา สร้อยไป เมื่อกี้น้องบอกว่าให้ไปที่หนูมุสิกะ แล้วก็ไปกระซิบที่หูหนูเพราะว่า หนูมุสิกะก็ จะนำ เขาเรียกคำขอพร ไป บอกองค์พ่อพิฆเนศซึ่งก็จะสำเร็จเร็วขึ้น ตามที่พี่อ่านมานะ เคล็ดลับที่เราจะแบบ นำพรที่เราขอองค์พ่อก็คือเราต้องปิดหูข้างหนึ่งนะ ปิดหูเนี่ยหูหนูเนี่ยหนึ่งข้าง แล้วเพื่อที่จะแบบจะได้ไม่ออกหูซ้ายหูขวา ก็คือ พูด แล้วก็เดี๋ยวทางหนูมุสกาก็จะนำความนี้ไปบอกพ่อสำเร็จเร็ว พ่อรับแล้ว สาธุ ใช่มันก็เหมือน มันเป็นความเชื่อนะคือพี่อ่ะก็จะเจอแบบเรื่องแบบเนี้ยเหมือนกับพอท่านรับพรคือพี่อธิษฐานเสร็จพอดีแล้วเพลงก็ขึ้นเลยอ่ะคือมันก็รู้สึกว่าท่านน่ะรับแล้วว่าสิ่งที่เราขออ่ะจะสำเร็จสมปรารถนานี่แหละคือปาฏิหาริย์ที่พี่เวลาไปไหนก็จะเจอแบบเนี้ย ซึ่งพี่ก็จะเจอรู้ด้วยตัวเองในประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราก็ถวายให้หนู จัดไป นี่ท่านหนูมิสิกาขอบพระคุณนะคะ ขอองค์พ่อประทานพรให้สำเร็จรวดเร็วด้วยนะแน่
เมื่อกี้กระซิบนานเลยครับ
กระซิบนาย <laughs> ก็ขอให้แบบเขาเรียกนะเฮงปังดังเปรี้ยงเหนือมหัศจรรย์อะไรเงี้ยคือแบบว่าปาฏิหาริย์อะเอาประมาณนั้นแล้วเพลงก็ขึ้นเลย แบบ ปุ๊บขึ้นเลย นั่นแหละมันคือความที่พี่เวลาไปไหว้พี่จะเจออะไรที่มันไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอะ เมื่อสักครู่นี้เราได้ขอพรผ่านท่านหนุ่มมุสิกาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปตัวเลขกัน คือพี่อะทำธุรกิจพี่อาจจะไม่ได้โชคเรื่องตัวเลขแต่ว่า พี่คิดว่าคนที่เขาแบบ เชื่อและศรัทธาแล้วเขาก็มีความหวังเนาะเพราะมันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นโชคลาภเนาะก็อาจจะได้ ก็ขอให้คนที่แบบว่าได้ดูรายการอะและได้เห็นเลขธูปเนี้ย ก็ให้แบบให้มีโชคได้แล้ว โอเค แล้วก็จะไปปักตรงนี้ โอเค
ใช้มือนิดนึงครับระวังร้อนนะครับ
ตรงนี้นะของเรานะโอเค ในสถานที่ของพระพิฆเนศร้างเนี่ยก็จะมีอีก2ที่ซึ่งเป็นศาลตายายกับต้นตะเคียนนะคะเดี๋ยวเราไปที่ต้นตะเคียนก่อน เวลานี้ก็ดีเนอะโพเพดิรู้สึกขลังอะแบบจะขนลุกนิดนึง ต้นตะเคียน พี่รู้สึกขนลุก
ขนลุกการไหนครับ
<laughs> ขนลุกยืนอยู่ตรงนี้ก็ลุกแล้วเนี่ย อย่างต้นตะเคียนอะรู้แต่ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์แน่เพราะว่าเคยอ่านเยอะมากที่แบบมีคนฝันถึงใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่ต้นตะเคียนเขาจะอยู่ในน้ำ แล้วก็จะแบบมาเข้าฝันแล้วก็ให้คนแบบ มาอัญเชิญขึ้นน่ะพี่เชื่อนะเพราะว่าพี่มองว่าศักดิ์สิทธิ์อะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็คือมีแน่ๆอะความรู้สึกพี่นะมีแน่ๆไม่ใช่ฝันแล้วคือมันไม่มีเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นไงแต่ฝันแล้วมันมีเหตุการณ์จริงก็แสดงว่าท่านมีจริงพี่เชื่อเรื่องนี้ แต่ว่าพี่อาจจะเป็นคนขี้กลัวเรื่องอย่างเงี้ยพี่ขี้กลัวนะ แล้วก็แต่เวลาโพเพอย่างงี้ด้วยพี่ก็ยิ่งกลัวใหญ่เลย <laughs> พี่ก็จะเลี่ยงกับการ ที่จะแบบไปใกล้ๆ
แต่หน้าพี่แหม่มเปลี่ยนไปเลยนะแบบ เรียกอะไรกลัวความกลัว
<laughs> ใช่มันไม่รู้ว่ามันกลัวบอกไม่ถูก ศาลตายายยังโอเค อย่างเมื่อกี้ต้นตะเคียนคือแบบอยู่มืดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคือเขาเป็นลี้ลับแบบว่า ขนลุกอะแต่อันนี้รู้สึกโอเค ไหว้แบบโดยอธิษฐานจิตเนาะ ได้แหละเพราะท่านจะรู้คือพี่จะเป็นคนที่อธิษฐานในใจนะต้องบอกงี้ก่อนมีความรู้สึกว่าอธิษฐานในใจแล้ว จิตเรานิ่งแล้วท่านรับรู้ในสิ่งที่เราขอพรนะคะ เราได้ไปขอพรองค์พ่อพิฆเนศองค์ประธานเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จุดนี้ก็จะเป็นเทียนประทีปสีประจำวันเกิด พี่ก็จะเลือกสีประจำวันเกิดตัวเองก็คือสีม่วง นี่ก็เขาก็มีให้สแกนนะทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้พี่ก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาแล้วกัน พี่ว่าเคล็ดลับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับว่า ให้องค์พ่อท่านก็เหมือน รับในสิ่งที่เราขอแล้วก็เหมือนเป็นดวงชะตาประจำวันเกิดของเราสีเทียนเขาก็เลยมีมาเป็นประจำวันเกิด จุด มันจะละลายกับเทียนอะแป๊บนึงเอ้ยได้นี่ เราก็ต้องอธิษฐานจิตก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้นอะพระพิฆเนศที่นี่เป็นพระพิฆเนศปางเสวยสุขปางเสวยสุขก็คือเราอะทำอะไรก็จะง่าย เพราะท่านเหมือนนอนกินนั่งกินนอนกินง่ายแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ยแล้วเราได้มาขอพรท่าน พรที่ขอนั้นก็จะง่าย เรียบร้อยค่ะ ก็สิ่งที่เรา ขอพรก็ ลอยไป ถวายท่าน พี่มองว่า อาจจะด้วยความที่พี่สื่อได้จากการจิตสมาธินิ่งอ่ะของพี่นะอาจจะ concept ไม่เหมือนกับใครอะไรเงี้ยแต่พี่อาจจะต้องนิ่งแล้วอธิษฐานในใจอ่ะแล้วจะสำเร็จพี่จะเป็นแนวนี้นะ ที่พี่สัมผัสกับตัวเองมาก็เหมือนการอธิษฐานจิตนั่งสมาธิอย่างเงี้ย แล้วจะถึงท่านอ่ะเหมือนสิ่งที่เราคิดอ่ะ ท่านจะรู้อ่ะรู้ในใจของเราเราคิดอะไรอ่ะอันเนี้ยพี่รู้สึกเป็นแบบนั้นนะ พี่ก็เลยเวลาอธิษฐานนะจะอธิษฐานนานแล้วก็นิ่งๆมีสมาธิแล้วก็นึกถึงท่านเป็นหลักเลยไงว่าแบบให้ท่านแบบเหมือนกับรับรู้ในสิ่งที่เราขอพรแล้วพรนั้นน่ะท่านจะประทานให้เราอ่ะเดี๋ยวเราก็จะรู้ สถานที่พระพิฆเนศร้างตะเคียนเตี้ยบางละมุงนะคะชลบุรีก็เปิด 24 ชั่วโมงที่นี่จะมี ของถวายให้บูชาได้หรือว่าจะนำเอ็มมาจากบ้านก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกค่ะแล้วก็ มาขอพรองค์พ่อพิฆเนศปางสวยสุขที่นี่ได้เลยนะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครอยากมูตามแหม่มนะคะ